อย่างเท่ทุกคน สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่หน้าห้าง เซ็นทรัลเวิลด์ นะครับคลิปนี้พาทุกคนมารับชมภาพบรรยากาศนะครับผมซึ่ง ทาง เซ็นทรัลเวิลด์ นะครับผมเขาได้มีการแบบจัดเอาแบบเครื่องเล่นต่างๆนะครับผมนะมาแบบ จัดอยู่ที่หน้าห้างนะครับผมคือมีเครื่องเล่นหลายประเภทเลยทุกคนนะครับ นี่คือม้าหมุนนะครับผม ต่างชาติเยอะครับคนไทยเองก็มาเยอะนะครับผมคือ ถ้าเป็นต่างชาตินะเข้ามาเป็นครอบครัวนะมีลูกเล็กมาด้วยนะครับผม นี่ครับ สวยนะคือข้างบนก็จะมีการแบบโปรโมทการท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละประเทศนะครับผม นะครับดูเอาทุกคนสวยมากครับผมอยู่ท่ามกลางแบบ กลางเมืองเลยทุกคนนะมันก็จะสวยไปอีกแบบนะครับผม มีสถานที่ท่องเที่ยวของไทยไหมดูก่อนนะ ไทยนี่ต้องเป็นวัดนี่ครับวัดน่าจะเป็น อ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับผม แล้วก็หลายประเทศสิงคโปร์มีจีนนะครับผม อ่านี่ก็แล้วก็มี ปารีสนะครับผมฝรั่งเศสนะ สวยนะดูภาพบรรยากาศตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งนะครับผม ภาพบรรยากาศกำลังสวยกำลังดีเลยครับเดี๋ยววันนี้สวนพาทุกคนเดินชมภายในงานทั้งหมดเลยนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างมีเครื่องเล่นอะไรบ้างนะ สวยมาก นะครับจุดนี้ก็จะมีน้องเป็ด น้องเป็ดตัวใหญ่เลยทุกคน นี่ครับมีเครื่องเล่นแบบนี้ทุกคนเป็นแบบกระโดดนะทุกคนนะ นี่แบบกระโดดนะครับผม สวยมากทุกคนดูแบบ เขาเปิดไฟแบบแสงสีสวยงามเลยครับผมสีสันสวยงามเลยครับ นะครับจุดนี้ก็จะมีการแบบวัดว่าความสูงเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผมให้แบบ ให้เข้าไปเล่นได้ทุกคน อ่า นะครับก็จะมีเครื่องแบบนี้ด้วยทุกคน เรามาดูกันว่ามันทำงานแบบไหนนะ อ๋อ ทำงานแบบนี้นี่เองทุกคน ดูไปดูมามันก็เหมือนงานวัดเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็เป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยเหมือนกันนะครับผมก็คือ ประเทศไทยมีแบบมีการแบบ จัดอีเวนต์งานต่างๆนะครับผมมีงานมีแบบการจัดอีเวนต์แบบหลากหลายประเภทนะครับผม เดี๋ยวมาดูเราเครื่องแบบนี้ว่ามันเป็นมันทำงานยังไงนะดู สวยนะ ส่วนมากแสงประมาณนี้แหละสวยแล้วนะครับผม เรามาดูกันว่า เครื่องแบบนี้มันทำงานยังไงนะครับ มี น้องๆนะครับผม น้องๆนักเรียนนะครับผมนี่เดินเรียนมาก็มาเล่นเครื่องเล่นนะครับผมก็ถือว่าน่าจะมีความสุขได้นะครับผมสำหรับ เด็กๆนะ ตอนนี้รอเครื่องทำงานก่อนนะครับผม ก่อนที่เครื่องจะทำงานนะครับผมเจ้าหน้าที่เขาก็ต้อง ตรวจสอบก่อนว่า คนที่อยู่ในแบบเครื่องนะ ได้แบบรับการ safety ดีไหมนะครับผมเพราะว่าความปลอดภัยต้องมาก่อนอยู่แล้ว อ่าจะเปิดเครื่องแล้วนะครับดูกันนะครับผม อ่าเครื่องทำงานแล้ว โอ้มันก็ขยมขยมแบบนี้ทุกคน มันมันเป็นโซกนะทุกคนขยมแล้วก็มีเสียงลมด้วย อย่างเท่ทุกคน แล้วก็มีเครื่องแบบนั้นด้วยทุกคน โอ้โหมีแบบหลายประเภทมากทุกคน แล้วก็มีรถไฟด้วยทุกคนแบบนี้นะครับผม นี่คือปารีสนะครับ ปารีส ฝรั่งเศส คือต้องบอกเลยว่ามีเครื่องเล่นเยอะมากๆทุกคน จุดนี้ก็เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะทุกคนนี้ศูนย์ ไม่รู้ชื่อจริงๆครับผม นะครับ มันเป็นแบบอันนุ่มๆนะแบบ เป่าลมเข้าไปอ่ะทุกคนแล้วก็กระโดดได้อ่ะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ครับเขากระโดดแบบนี้นะครับฝั่งนี้ก็มี กระโดดกระยองกระแยงแบบนี้นะครับผม
Kids, come and play.
เหมือนงานวัดเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปดูตัวครับ อะไรนะ มันเป็นแบบ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะครับผม ส่วนก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะไม่ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรแต่ขับรถ ขับรถชนกัน <laughs> นี่นะครับผม ขับรถชนกัน ว้าว นะครับเรามาดูจุดนี้ทุกคนเหมือนเขาแบบ ปาปูเป้าอ่ะทุกคน เหมือนงานวัดเลยทุกคน นี่ เรามาดูข้อมูลกันนะครับผมจบ สุดท้ายนะครับผม นี่คือข้อมูลนะครับผมวันจัดงานนะ โอเคทุกคนก็เป็นมาสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ